สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เป๊ะชีวิตเพอร์เฟคค่ะ ทางแชร์ทีวีนะคะ กับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ กับพวกเราทั้งสองคนน้องโบตันค่ะ
เอาละพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวความดีที่สุดในชีวิตมันจะต้องมีอะไรบ้างถึงจะทำให้ชีวิตเราเป๊ะ
อืม ค่ะ
ชีวิต perfect ได้
อืม
มันจะต้องมีทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย
แน่นอนที่สุดค่ะ แล้วก็วันนี้พี่อ้วนมีเคล็ดลับอะไรดีๆจากรีเทิร์นมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
อ๋อเคล็ดลับดีๆก่อนจะไปบอกเคล็ดลับดีๆนะเฮ้ยพี่บอกเลยนะคะว่าวันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันเด็กค่ะ อา
อ่านะครับเพราะทุก
วันนี้ เรายังเป็นเด็ก
ทุก ทุกคน
ใช
ต้องผ่านการเป็นเด็กมาแล้วทั้งนั้น
่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเด็กเนี่ยเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของประเทศไทยเลยนะเพราะว่าเด็กเนี่ยมันคือพื้นฐานของสังคม
อืม เป็นอนาคตของชาติด้วยอืม
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคุณนายกนะคะคุณอภิสิทธิ์คุณยิ่งลักษณ์คุณคุณชวนหลีกภัยคุณทักษิณใครก็แล้วแต่จะต้องเคยเป็นเด็กมาแล้วทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเด็กคือวันที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่จะโตขึ้นมาใช้ชีวิตในสังคมให้มันมีความความสุขให้มัน
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างสรรค์สังคมเนี่ย
อืม
มันก็จะต้องมีพื้นฐานที่ดีมาจากจิตใจแล้วก็ตั้งแต่ยังเด็กอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีคำขวัญนะคะของวันเด็กมาฝากกันเลยว่าปีนี้คำขวัญว่าอะไรนะคะ มีอยู่ว่าสามัคคีมีความรู้คู่ปัญญา คงรักษาความเป็นใจ ความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยีค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเนาะ
อืม ต้องใส่ใจเทคโนโลยีด้วย
ใส่ใจเทคโนโลยี สมัยก่อนไม่มีนะเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ในวันหน้า อืม
อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ
เด็กฉลาดชาติเจริญ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย จะเกี่ยวกับความดีเกี่ยวกับด้านที่ไม่เป็นวัตถุสักเท่าไร
เออส่วนฉันงงไปหมดเลยว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ฉันบอกเลยนะว่าทุกวันนี้เนี่ยใครอยากจะดู
อืม <chuckles>
Facebook พี่อ้วนนี่ก็เข้าไปดูอ้วนรีเทิร์นได้เลยแต่ว่าพี่จะไปอัพคือจะต้องให้หลานทำให้นะ
ค่ะ
เพราะว่าชีวิตเนี่ยทำไม่เป็นโทรศัพท์ก็คือจะรับเข้าโยนรับสายกับวางสายเท่านั้นเองโทรออกเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อืม
คือจะเป็นคนที่ว่า low tech มากๆคือพยายามแล้วค่ะแต่ว่าแต่ละคนแต่ละคนมันเกิดมาไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
คือคือพี่อ้วนเกิดมาเพื่อเป็นนักพูดเป็นนักขายแต่ไม่จะจะไม่มีเทคโนโลยีตรงนี้เลย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้อะไรเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยอย่าโบตันไปทำให้ฉันหน่อยสิเธออย่างเงี้ย
อา เราก็ต้องเป็นคนไปพิมพ์ให้ แต่ว่าพี่อ้วนก็ต้องเป็นคนบอก wording มาว่าต้องพิมพ์ยังไง สื่อยังไง อะไรอย่างงี้ เราก็จะเก่งในการที่จะเลือกคำพูดที่จะทำให้บาดใจคน อะไรอย่างเงี้ย พี่อ้วนน่าจะถนัด
เออ
อา
อ่านะคะแต่วันนี้นะคะใครที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าใครที่เคยเป็นเด็กมาก่อนนะคะหรือว่าเด็กๆเนี่ยวันนี้ต้องเอามานั่งฝั่งหน้าจอเลยนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
เรามีรางวัลด้วยนะ
จริงเหรอคะ?
แล้วก็เราก็จะมีพาไปพาไปชม อ่าที่เราทางช่องแชร์ทีวีเนี่ยไป
ไปทำกิจกรรมดีๆให้กับสังคมมานะคะ
เออ
กับหมู่บ้าน เอ่อ ศรีอรุณ ซึ่งเราได้ทำมาแล้วเรามีภาพที่ประทับใจมาฝากกันด้วยอืม
อ่านะคะแต่ที่แน่ๆนะคะเรื่องความสวย อ้วนรีเทิร์นสวยมาตั้งแต่เด็กยันแก่นะคะ
อาค่ะ
แน่นอน ผลิตภัณฑ์ก็รีเทิร์นทั้งหมดอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวล้างชำระล้างตัวบำรุงแล้วก็เป็นกลุ่มพิเศษคือกลุ่มอาหารเสริมต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะมีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะของรีเทิร์นแล้วก็เป็นสินค้าที่มีการแก้ปัญหาอย่างตรงจุดในชิ้นเดียว
อืม ค่ะ
นะคะเช่นคนเป็นฝ้าใช้ฝ้าคนเป็นสิวใช้สิวคนหน้าดำใช้ตัวนี้คนหน้าเหี่ยวใช้ตัวนี้คนหน้าห้อยใช้ตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยรีเทิร์นเนี่ยคุณเดินเข้าไปในร้านเลยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยแก้ปัญหาอย่างตรงจุดในชิ้นเดียว
ค่ะ
แล้วรีเทิร์นเนี่ยมีมีสินค้าอยู่สี่กลุ่มสี่ตัว สำหรับคนหน้าดำหน้าแห้งหน้าดำหน้าแห้งหน้าห้อยหน้าเป็นฝ้าหน้ามีริ้วรอยเยอะ มันก็จะมีอยู่กลุ่มใหญ่ๆก็โดยประมาณนี้คุณเดินเข้าไปเถอะหรือว่าคุณโทรเข้าไปสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยว่าณผิวหน้าคุณเป็นแบบนี้อายุเท่านี้คุณจะใช้ตัวไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ที่แน่ๆนะคะสิ่งที่ดิฉันต้องกินเป็นประจำทุกวันขาดไม่ได้เลยนะคะก็รีเทิร์นไมเคิลแคปซูล
อืม ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรคะพี่อ้วน
อ่าจะจะแยกดีกว่าไมเคิลแคปซูลเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมมากมายหลายชนิด
ค่ะ ค่ะ
วิตามิน อี ก่อน
ค่ะ
คุณสมบัติของวิตามิน อี ก็คือใครวิตามิน อี เยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวพรรณเราเต่งตึงไม่มีริ้วรอย
ค่ะ
นะคะใครที่มีอ่าเปลือกสนฝรั่งเศสเยอะๆกินเป็นประจำเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องลดกระฝ้าจุดด่างดำความหมองคล้ำที่ผิวหน้าเรา
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าวิตามินซีมันจะทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งแล้วก็แข็งแรง
อืม
นะมันกระตุ้นการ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 อ่าสังเคราะห์แสงต่างๆได้ด้วย
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างวิตามินซี อันนี้เป็นความรู้ ก็คือเป็นตัวที่
อืม
ส เอ่อ ให้ร่างกายเนี่ยสร้างคอลลาเจน
อืม
ได้แบบดียิ่งขึ้น ได้เยอะยิ่งขึ้นนะคะอืม
ดี แล้วต้านหวัดด้วยนะต้านต้านต้านทำให้ให้อ่าร่างกายเราแข็งแรงด้วย
ใช่ ค่ะ
แล้วส่วนกลูตาไทโอนเนี่ยคำว่ากลูตาไทโอนคือเคมีชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่ในร่างกายมนุษย์เรานะ
อืม ร่างกายสามารถสร้างเองได้
แต่ว่าพออายุยี่สิบกว่าเป็นต้นไปนะกลูตาไทโอนเนี่ยมันจะหมดไป
อ๋อ
มันจะหมดนะหนูนะ
ค่ะ
มันจะหมดไป
อืม
ลองสังเกตดูคนอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหน้าตาเริ่มเหี่ยวเริ่มมีปัญหาแล้ว
ใช่
เพราะว่ากลูตาไทโอนเนี่ยคือตัววิตามินบำรุงผิวที่แพงที่สุดในชีวิตมนุษย์เรา
<chuckles> อืมค่ะ
แต่ว่ามันจะหมดไปเพราะว่าร่างกายเราหยุดสร้างพอร่างกายเราหยุดสร้างเสร็จปุ๊บผิวเราก็จะไม่เปล่งไม่ปลั่งไม่นุ่มไม่เนียน
อืม อืม ไม่เหมือนเด็กแล้ว
อ่ามันต้องเติมเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอ่ามากมายหลายชนิดนะคะซึ่งวิตามินต่างๆเหล่านั้นน่ะมันจะมีอยู่ในรีเทิร์นไมเคิลแจ็คสัน
อืม
เอ้ยไมเคิลแคปซูล
ไมเคิลแคปซูล
แหมพี่กำลังคิดว่าเออเออคนดำมันเปลี่ยนเป็นคนขาวได้
เออ
นะคะไมเคิลแคปซูลนะคะตัวนี้ทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งสว่างกระจ่างใสได้
นี่คือ อืม
นะคะวันละหนึ่งเม็ด พร้อมอาหารเท่านั้นพอ
เท่านั้นอืม
แล้วก็บอกเลยนะว่าคือคือการที่ว่าหลายๆคนไปฉีดกลูตาไทโอนเข้าเส้น
อืม ค่ะ
พี่บอกเลยนะคะว่าผิดกฎหมายมีกลูตาไทโอนปลอมมีฟิลเลอร์ปลอมที่ว่าทางอย.เนี่ยจับแหลกลานเลยนะคะ
อืม ค่ะ
คือการฉีดทุกอย่างเข้าเส้นน่ะพี่บอกเลยว่า
อันตราย
โดนผิดกฎหมายทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าของผิดกฎหมายแสดงว่าของนั้นไม่ดี
ไม่ดี อืม
ไม่ดีแน่นอนนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าฉีดมากจนเกินไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้ตาบอดได้
อืม
กลูตาไทโอนฉีดเข้าเส้นเยอะๆทำให้ตาบอดได้นะคะเดี๋ยวพี่บอกทุกคนก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวกลูตาไทโอนพอฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันอาจจะมีวิตามินซีด้วยวิตามินซีเนี่ยหยดใส่พื้นปูนเป็นดวงไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นดวงแน่นอนถ้าเกิดฉีดเข้าเส้นเลือด
อืม มันก็คงจะกัดเส้นเลือดเนี่ย ใช่ไหมคะพี่อ้วน
มีแต่คนโง่เท่านั้นนะคะที่ฉีดพวกนี้นะคะพี่บอกเลยนะคะ
อืม น่ากลัวมากเลยค่ะ
อันตรายที่สุดเพราะฉะนั้นใครที่ว่าอยากจะลดริ้วรอยอยากจะลดจุดด่างดำตามผิวหน้าตามผิวตัวอยากให้ผิวเนื้อผิวตัวนะเปล่งปลั่งมีคอลลาเจนบำรุงผิว
ค่ะ
คุณกินไมเคิลแคปซูลเถอะเพราะว่ามันพอดีกับที่ร่างกายเราต้องการนำไปใช้
ค่ะ
นะคะสมมติถ้าเกิดเรากินอะไรมากจนเกินไปมันก็เกิดขยะกองในตัวเราแล้วก็ขยะต่างๆมันก็อาจจะเป็นสาเหตุของมะเร็งสาเหตุของการเหนื่อยการเพลียการทำลายไต
อืม ค่ะ
ซึ่งมีดาราบางคนนะคะณตอนนี้ฟอกไตแล้วนะคะ
อ๋อ
ฟอกไตแล้วนะคะแล้วก็
อืม
มีคนฉีดอ่าอ่ากลูตาไทโอนเข้าเส้นเลือดแล้วตาฟางเหมือนคนตาบอดก็มีมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีสมองนะคะอย่าไปเสี่ยงอันตรายแบบนั้น
อืม อืม
บำรุงผิวตัวให้ดีใช้ครีมกันแดด
ค่ะ
นะครับบำรุงผิวหน้าให้ดีใช้ครีมกันแดด
อืม
กินไมเคิลแคปซูลจบ
อืมแค่นี้พอ
นะคะผิวคุณจะขาวใสขึ้นเป็นธรรมชาติปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
ตอนนี้ไมเคิลแคปซูลตอนนี้มีมีมีอ่ามีพิเศษด้วยนะ
ค่ะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของรีเทิร์นทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณซื้อหนึ่งชิ้นนะคะก็จะรับฟรีไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาสบู่อาหารผิวหรือว่าสบู่ดีท็อกแต่ถ้าเกิดคุณซื้อสองชิ้นคุณรับฟรีไปเลยสครับทองคำนะคะหนึ่งขวดเลยเพราะฉะนั้นใครอยากได้คุณโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะศูนย์สองนะคะหกเก้าสอง
อืม ค่ะ
หนึ่งเก้าเจ็ดสามถึงห้าอ้วนรีเทิร์นหน้าไม่แก่พี่พี่มันจะชมตัวเองไปไหมหน้าไม่แก่เนี่ย
ก็ไม่แก่จริง ๆ นะคะพี่อ้วน ยังตึงอยู่ค่ะ
นะ ตึงเป๊ะใสโป๊ะเลยนะคะบอกเลยนะคะว่าคือพี่เป็นคนดูแลแล้วก็พี่บอกเลยนะว่าเป็นคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและความงามนะคะสองปีซ้อนปีสี่แปดและปีสี่เก้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นการป้องกันตัวดูแลตัวเรื่องสุขภาพและความงามพี่เนี่ยพี่ถือว่าพี่เป็นตัวแม่ของวงการเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะว่าใส่แว่นตาไม่ได้ไปกรีดตาไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราเจอแสงเยอะเราเรากลัวว่ามันจะมีปัญหากับสายตาเราก็ใส่แว่นไว้
อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
นี่คือการป้องกันที่ดีที่สุด
อืม
อย่างหนูเหมือนกันนะ ถ้าสมมติมันเจอเจอทั้งวัน
เจอทั้ง
แต่พี่แปดชั่วโมงไง
ค่ะ นี่หนูแค่ประมาณชั่วโมงเดียว ก็อาจจะสู้ไหว แต่ถ้าวันหนึ่ง วันหนึ่งมีรายการเยอะมากกว่านี้ พี่อ้วนพาไปรายการโน้น มารายการนี้ หนูก็อาจจะต้องใส่แว่นเหมือนพี่อ้วนก็ได้นะคะ
แปดชั่วโมงตอนนี้พี่กินตัวนี้ด้วยนะ
อืม
Return Contact นะครับบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงได้ดีมากๆด้วย แล้วพี่บอกเลยนะว่าตาที่แห้งๆตอนนี้หายแล้วนะคือพี่จะเป็นคนที่ว่าตาแห้งมากคือแก่ไงแล้วมันจะคันบริเวณหัวตามากๆแล้วตอนนี้กิน
อืม
Return Contact แล้วบอกเลยนะตอนนี้พี่ตาไม่แห้งแล้ว
อืม
ไม่ตาไม่แห้งแล้วตัวนี้เลย นะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ Return Contact หรือผลิตภัณฑ์ Return ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นตัวลดความอ้วนตัวบำรุงผมตัวอะไรก็แล้วแต่คุณโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแล้วคุณจะได้จริงๆแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยผิวพรรณรูปร่างหน้าตาคุณนะถ้ามีปัญหาแล้วต้องรีบแก้
อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีปัญหาคุณต้องดูแลปกป้องไว้อย่าให้มันแก่อย่าให้มันเสื่อมอย่าให้มันโทรมถ้ามันแก่มันเสื่อมมันโทรมมันจะทำยาก
อืม อืม มันจะแก้ยากแต่ถ้าอืม
เพราะฉะนั้นดิฉันก็กินเด็กเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
ดิฉันก็ก็ก็ทำตัวให้เป็นเด็กอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
กิน ใช่ค่ะ
กินไมเคิลแคปซูลนะคะไม่ใช่กินเด็กนะคะ
อืมอืม
เอาใครอยากเอาตามก็ไม่ว่ากันตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ
ค่ะ แล้วก็
อ่ะแล้วก็เด็กดีกว่าเป็นยังไงคะเรื่องเด็กเป็นเคยเป็นเด็กไหม
อืม เขาบอก เคยเป็นเด็กค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบมากกับวันเด็ก เพราะคิดว่าจะต้องมีของขวัญมากมาย มีงานวันเกิด เอ๊ย มีงานจัดงานวันเด็ก
วันเด็ก
แล้วก็มีของขวัญให้เราเนี่ยได้มาฟรี ๆ กลับบ้าน ได้เจอเพื่อน
อืม
ได้อะไรอย่างงี้
อืม
อืม วันนี้ก็เลยคิดประเด็น เอส เอ็ม เอส มาค่ะว่า ก็
พี่จะร้องไห้อ่ะ
<chuckles> ประเด็น เอส เอ็มเอสค่ะ
ไม่ พี่จะคุยเรื่องพวกนี้ไม่ได้พี่จะนึกถึงเรื่องหนึ่งแล้วพี่จะร้องไห้อ่ะหนู
อืม
ทุกครั้งที่คิดเรื่องนี้ไม่ได้มันมันมันเหมือนมีตราอะไร
อัดอั้นอืม
นะ
เป็นตราประทับใจ
รู้อยาก
<chuckles>
เคยร้องไห้ไปในรายการครั้งหนึ่งเรื่องเรื่องเด็กคนเดียวพี่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
เฮ้ยไม่อยากเล่าไม่อยากเล่าไม่อยากร้องไห้
<chuckles> อะงั้นประเด็น
อยากฟังไหม
ก็อยากฟังนะ มันน่าจะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะคะพี่อ้วน
อยากอยากให้ทุกคนเนี่ยดูไว้ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆคือคือพี่เนี่ยเคยไปงานวันเด็กหลานพี่
ค่ะ
แล้วก็ไปไปหลานแล้วพอเสร็จปุ๊บในงานวันเด็กเนี่ยเขาก็จะเอาพ่อแม่มานั่งแล้วให้เด็กกราบเอาดอกไม้ธูปเทียนไปเอาดอกไม้ไปกราบ
อืม ค่ะ พวงมาลัย อะไรอย่างงี้
พวงมาลัยไปกราบไปกราบพ่อแม่งานวันเด็กอ่ะ
อืม
แล้วพี่ไปอยู่วันหนึ่งอ่ะพี่อยู่มีอยู่วันหนึ่งพี่ไปอ่ะหลานพี่ก็อยู่พ่อแม่เขาก็ไปกันครบคือเขามีการแสดงมีการรำพี่ก็ไปด้วย
ค่ะ
แล้วเด็กคนหนึ่งอ่ะพ่อแม่ไม่มา
ค่ะ
แล้วตอนนั่งกราบอ่ะ
อืม
ตอนนั่งกราบอ่ะ อยากพูดเลยใช่ไหม
อืม
เด็กคนนี้กราบเก้าอี้เปล่า
โอ้โฮ
กราบเก้าอี้เปล่าอ่ะหนูลองคิดดูสิว่าแล้วแล้วแล้วเสร็จปุ๊บแล้วมันมันเห็นภาพนั้นแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ยเด็กคนนี้มันทำไมถึงแบบมันมันรับไม่ได้พี่รับไม่ได้แล้วพี่พี่ขอด่าครูในโรงเรียนเลยนะ
ค่ะ
พ่อแม่นั่งทุกคนแล้วเด็กคนนี้นั่งไปกราบเก้าอี้เปล่าแล้วเด็กเด็กมันเศร้ามากอ่ะ
อืม
แล้วครูปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
เกิดขึ้นใช่
แล้วเด็กตอนลำอ่ะตอนลำอ่ะพ่อแม่ไม่มาแล้วก็หลานพี่ก็หลานพี่เนี่ยก็ก็ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ทุกคนก็จะไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันแล้วเด็กคนนี้ลำอยู่บนเวทีไม่มีใครไปถ่ายรูปไม่มีอะไรต่ออะไรเลยอ่ะ
อื ม ๆ ๆ
แล้วเด็กมันก็ชะเง้อชะเง้อลำไปชะเง้อไปแล้วเด็กผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
แล้วพอลำเสร็จปุ๊บก็ลงมาจากลงมาแล้วก็มาถามมาถามมาถามหลานสาวพี่อ่ะ
ค่ะ
แม่น้องนายหนูลำสวยไหมว่างี้
อื ม
แม่นายก็ร้องไห้นะทุกคนร้องไห้หมดแล้วพี่เชื่อไหมว่าร้องไห้แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยพอร้องไห้เสร็จปุ๊บเนี่ยแม่น้องนายหลานสาวพี่ก็ไปกอดไปถ่ายรูปให้หนูหรือเปล่า
เขาต้องการกำลังใจ ค่ะ อืม
แม่น้องนายหนูลำสวยไหมถ่ายรูปหนูไหมแล้วพี่แบบเศร้ามากอ่ะ
ค่ะ
คือวันพวกเนี้ยพี่จะบอกให้นะว่าทุกคนน่ะจะต้องสละสละทุกอย่างเพื่อลูกแล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นพี่บอกเลยว่าเด็กอ่ะมันจะจดจำไปจนวันตายเลยว่ามันเคยเศร้ามาก
เวลา ค่ะ อืม อืม มันเหมือนกับว่าเกิดการเปรียบเทียบกับเพื่อน
ๆที่สุดเลยอ่ะ
ๆ ด้วยว่า เอ๊ะ ทำไมพ่อแม่ของเพื่อน ๆ มา แล้วทำไมของเราถึงไม่มี อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยต้องประคับพี่คุยเรื่องนี้ไม่ได้พี่สงสารเด็กคนนี้จับใจเลยนะแล้วทุกวันนี้นะพี่บอกเลยว่าพี่ทุกวันนี้นะพี่ให้หลานสาวพี่เวลาไปส่งเนี่ยให้ทำขนมทำกับข้าวให้ไปกินกันสองคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปกินกันสองคนแล้วก็บางทีพ่อแม่เด็กก็มารับตอนมารับค่ำมากมารับห้าโมงเย็นบางทีเลิกสามโมงมารับห้าโมงเย็นแล้วเด็กนั่งอยู่ในโรงเรียนนั่งนั่งเหงาเหงาอยู่ตรงหน้าห้อง
อืม สองชั่วโมงอืม
พี่พี่ให้เด็กหลานสาวพี่กับลูกสาวพี่นั่งรอจนกว่าพ่อแม่เขาจะมารับเลยนะ
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันคือคือหัวใจของเด็กเนี่ยจะบอกให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ยาบำรุงยาดูแลหัวใจเด็กเนี่ยให้ให้ให้มีความสุขเนี่ยคือคือความรักอย่างเดียวเท่านั้น
อืม
เด็กไม่ต้องการบ้านไม่ต้องการรถเด็กไม่ต้องการอะไรยกเว้นความรักจากพ่อแม่
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ว่าดูแลลูกไม่ถูกวิธีคุณต้องรีบนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณคุณไม่รีบนี่ทำทำดีตอนนี้เด็กโตขึ้นมานะเด็กเขาจะรู้สึกว่าเขาว้าเหวแล้วเขาก็จะโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ไม่รักพ่อแม่
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม เพราะฉะนั้นต้องสละเวลา
อ่ะ
วันนี้ก็เลยมีประเด็น เอส เอ็ม เอส เกี่ยวกับวันเด็กขึ้นมาค่ะพี่อ้วนว่าในวันเด็กปีนี้คุณจะพาเด็กๆเนี่ยไปแฮปปี้ที่ไหนกันบ้างสามารถส่งความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะคะ
ค่ะ อืม
หรือว่าจะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ อืม สำหรับช่วงนี้หมดเวลานะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ